เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
มืด แต่ก็หน้ามืดอยู่ดี
ไม่ร้องกี่เพลงอ่ะ
เอ๋ไม่บอกเลย
ไบร์ทพรุ่งนี้
เอาอย่างนี้ดีกว่าพรุ่งนี้เพลงอะไรเดี๋ยวพี่ไปฝึก ยังไม่ได้คิด
จะได้ร้องตามได้
วายร้ายหนึ่งละ
บอกเธอเดี๋ยวจะได้ฝึก
รู้ได้ไง เพลงใหม่เลยเหรอ ไม่เคยร้องที่ไหนมาก่อน
ใหม่เลย
ไอ้ยะ
หรอเดี๋ยวนะเดาก่อน
เอาเหรอเราจะร้องได้ไหม
เออให้
อ้าวเฮ้ย
ช่วยไหม
เอาเฮ้ยเอาเฮ้ย เอาเฮ้ย
ไม่ให้ร้องให้ด้วยดูดิ
ไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่หว่า
อยากฟังเอาเฮ้ยอะ
ใช่
พี่ดาชอบมากเพลงเนี้ย
ใช่
ด่าพี่ทุกวันว่าบีบเข้าไป
ใช่บีบเข้าไป
เนี่ยแหละเพลงเนี้ยแหละ
ไปฝึกเลยนะ
แล้วใบไม่กลัวร้องแล้วมันเงียบเหรอไม่บอกพวกพี่แล้วร้องไม่ได้แล้วมันกลิบเงี้ย
ไม่เป็นไรนะ ไปชินละ
ไม่เป็นไร
ไปที่บ้านมีเทียนวันเกิดปะ
พวกเราเป็นแค่ไหน
เซอร์ไพรส์ทำไม
ที่บ้านมีเทียนวันเกิดไหม
ไว้ถ่ายให้ดูด้วยนะ
ดังๆบ้าง
ไม่มีหรอวะ
อย่าเปิดเลยเดี๋ยวมันไหม้ขน
หาที่ไหนปกเทียนได้
เออหมามันจะเป่าได้ยังไง
ไบร์ท
ไปเป่าแทน
มันเห่าไป
ไบร์ทไบร์ทถ่ายคลิปด้วยนะ
เออ
เห่าใส่แน่เลย
ไบร์ทถ้ามันเหลือ อย่าเผลอนะ
มันกินมันไม่ขี้แตกหรอ
มันเป็นอาหาร
มันเป็นอาหารหมา
มันไม่ใช่เค้กคน
มันเป็น
มันเป็นพวก
ingredient ของหมา
แต่ว่ามันขี้แตกแน่เลย
มันเป็นตับเป็นไก่อะไรอย่างเงี้ยนะอกไก่
อธิบายก่อน
มันเป็นของอาหารหมา
มันเป็นอาหารหมาโดยเฉพาะ
รสนมรส
นี่ขาวๆนี่คืออะไร
ขาวๆคือมูสไก่ เขาเอาไก่ไปตีไม่มีแป้งข้างในเป็นเครป อันนี้คือเนื้อไก่กับตับบด
ชีวิตดีจริงๆอะเฟย
ใช่ไหมดีกว่าคนอีก
ข้างล่างฐานเป็นเนื้อบดแล้วพอผ่ามา
ใส่ไปเลย
ตูด
สอดทาด้วยตับบด
ตรงนี้สวยนะ
อืม
ไม่ไปอธิบายให้เฟยฟังไหมนะ
เชี่ย
นะถ่ายรูปถ่ายลง
ชีวิตดี
ชีวิตดี
อันนี้ก็ของ
โอ้ยุงกัด
อันนี้ก็ของเฟยนะ
ได้ครับขอบคุณมาก
แล้วอย่าเผลอ
ชิมได้ไหมอะถ้าคน
พี่แบบก็ชิมได้อยู่ดีแหละ มันคืออาหาร
ไม่เคยกินอาหารมาแล้ว
ทำไมมาเร็วอะวันนี้
มาเร็วทั้ง2 วันแหละ
ยังไม่ทันก้าวขาออกจากที่ทำงานเลย
จากโรงเรียน
สแกนนิ้วไม่ถูกเลย
มาจากมหาลัยใช่ปะ
เอ้ยลองแน่เลย
ต้องไปฝึกเอ้ยไม่ต้อง
เอ้ยคืนนี้ต้องฝึกแล้ว
ไม่อีก เราร้องได้แล้ว เพราะว่า
เราฝึกทุกวัน
จะคอยฟัง
ก็อยากร้องตามไปเสียงดังๆบ้าง
ใช่ถ้าใบร้องแล้วไม่ได้ร้องตามมันอึดอัด
พยา
ไม่เดี๋ยวคนขายเขามาขายพี่
ไบร์ท
ได้ร้องเพลง
วาระสุดท้ายไม่มีใช่ไหมพรุ่งนี้
ไม่มีหรอก
นี่ดิ
อ้าวเหรอ
อีกเพลงหนึ่งก็เพลงใหม่เหรอ
มันเป็นเพลงแบบ
ไบร์ทอีกเพลงหนึ่งก็เพลงใหม่เหรอ
ออกเฉพาะ
เออ
อีกเพลงหนึ่งก็
เพลงหนึ่งเป็นเพลงเก่า แต่ว่าไม่เคยร้อง
ทุยจ๋าอะไรอย่างงี้ป่ะเพลงเก่า
ฝันลำเอียง
ไม่ใช่
เออ
ไม่เก่าแค่นั้น
ฝันลำเอียงเคยร้องแล้ว
ไม่ใช่ก็ไม่เคยร้องออกงาน
เดี๋ยวนะ
หรือร้องแล้วไม่รู้
ช่วงนี้เหรอ
คงไม่ได้ไปงาน
ไบร์ทไม่เคยร้อง
ไม่มีไม่เคยร้อง
เพลงเก่า
ไม่กำลังคิดว่าช่วงนี้
ใจสยิว
เว้ย
ไก่อย่าทายเลยหนู
อ๋อรู้แล้ว รู้แล้ว เพลงที่ดาไม่ใช่
มืออะรู้ก็รู้ไปมืออะ
ที่ปั๊บร้องเพลง
ตัวปลอม
ตัวปลอม
ใช่
เอ้าอุตส่าห์
ตัวปลอมว่าจะเอามาร้องแล้วมันไม่ใช่แกรมมี่
เพลงของไฮด้าของป้า
อ๋อ
จริงๆอ่ะพวกเราเหมือนทีมเดียวกับไบร์ทนะเวลาไบร์ทร้องแล้วเราก็ร้องเสริมทำไมไบร์ทต้องไม่บอกเราเราไม่เข้าใจอ่ะ
ไปใจอ่อนยังเนี่ย
เพราะว่าบอก
ก็ไบร์ทชอบเซอร์ไพรส์ไง
อยากร้องตามได้ดัง
เราเป็นทีมเดียวกันนะไบร์ท
ไบร์ทมันจะกลิบนะไบร์ท
เกินเกิน
ไม่ต้องควรบอกเนี่ยเหรอ
ไม่ต้องบอกสิพวกเราจะได้ไปฝึก
ไปอยากให้ตื่นเต้น
ไม่ใช่ไบร์ทต้องให้คนในห้างอะตื่นเต้นแต่พวกเรา
ไบร์ทเดินขึ้นหน้านิดนึงได้ไหม
อะ
สวยอะ
ไม่ได้เดี๋ยวน้องเปียกฝนเข้าไปไม่เอา
ไฟเต็มหัวเลย
ไม่สวยอ่ะ
หน้าดำไง
หน้ามันดำไง
ดำเหรอ
เออ ถ้าออกมานอก
จริงๆมันก็พอได้
แต่น้องโดน
มันไม่ดำเลยนะดำเหรอ
เออเอออย่างนั้นแหละ
อยู่อย่างนั้นแหละไม่ต้องหันมา
ว่าพี่ก็ไม่ได้เลยอย่างนี้
หนูไม่ได้
ตามหาเจ้าของรถเจอไหมอะพี่แต๊ก
ไปหันมาให้ข้างนี้ถ่ายบ้าง
ไบร์ท iPhone 7จะออกแล้วนะ
ไปขอถ่าย
ถ้าไบร์ทร้องเพลงนี้พี่ดาจะให้
บายบาย
เอาไบร์ทมองหมอตาหมอถึงยัง
อุ้ยถ่ายไม่ได้แล้ว
ได้ไหม
เมื่อไม่มันถ่ายรูปไม่ได้แล้วมันครบ6รูปแล้ว เสียดายอะ
ไบร์ทรีบไหมไบร์ทรีบไหม
ก็พรุ่งนี้เรียนเช้าอ่ะ
รีบไหมผมวิ่งไปเปลี่ยนเลนแป๊บ
เออเดี๋ยวบอกดนตรีให้เดี๋ยวไปหาเอาเอง
บ้านใครบ้านใครสนใจด้วย
กุญแจบ้านใครไหม
เร็ว
บัวลอย
ไม่ดี
ไม่ใช่
บัวลอย
แค่นี้แหละ
อะไรมันจะพูดอะไรของแกมมี่สิหาหน่อยสิแกมมี่แกมมี่
น้ำลาย
ไม่รู้
ว่านั่นดูไม่ดี
เออรู้แล้วพอ
เอาไปร้องกันจบ
ซิลิฟู
ซีรีส์ฟู
เหลืออีกเพลงหนึ่งใช่ไหม
เดี๋ยวก่อนเมื่อกี้ถูกป่ะ
ก็ว่าเราสุดท้าย
ไม่รู้หาเอง
แสดงว่าถูก
ตกลงเอาเฮ้ยเหรอ
ไม่ใช่ไบร์ทบอกว่าไม่ใช่
ไบร์ทบอกไม่รู้แสดงว่าถูก
อ้าวเฮ้ย
ไม่ Silly Fools ถูกแต่เอาก็ยังไม่ถูก
เอาให้ถูกป่ะ
เอาแล้วแต่เอาเฮ้ยแล้ว
ไปหาเองก็ได้
ถูกว่าตกลงเอาเฮ้ย
ไม่รู้
เดี๋ยวเพลงขึ้นก็เปิด
ถ้าเขินนะใช่
ดูก็ได้
โอ้ยพี่ดาฟินเลยเพลงนี้
ร่มใหญ่มากเลย
ใช่คนที่เช็คชื่อไหม
เอาละฮะ
ไบร์ทเปียกไหม
ไบร์ทไม่เปียกรอเปียก
Let's go.
เจอน้องพลอยปะ
ต้องเจอดิต้อง
เดี๋ยวให้ไบร์ทฟังคลิปหน่อยว่าไบร์ทพูดอะไร
กลับแล้วเหรอคะ
ใช่ใช่
อ๋อแล้วขอกล้องหน้าก่อน
ทำไมอ่ะ
ที่ support
อ๋อได้
อ๋อรู้